เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงประสบความสำเร็จด้านการลงทุนได้อย่างยาวนาน และมหาศาลขนาดนั้น ชื่อของ Warren Buffett หรือที่ใครใครก็เรียกว่า เทพพยากรณ์แห่งโอมาฮา น่าจะเป็นชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึง วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมา ถอดบทเรียนจากปรมาจารย์ ด้านการลงทุนท่านนี้กันครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่เป็นหลักคิดที่เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลย สวัสดีครับ พบกับช่อง Wealth Thinker ก่อนรับชมเนื้อหาจะขอเกริ่นซีรีส์พอดแคสต์นี้ว่าเราจะเอาสรุปความรู้จากหนังสือ และบทความต่างๆ มาเรียบเรียง เพื่อแบ่งปันความรู้และวิธีการเคล็ดลับต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้รับชมนำไปใช้ประโยชน์กัน เรามาเริ่มกันเลย ตอนถอดบทเรียน Warren Buffett Warren Buffett ไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาเพราะโชคช่วย หรือเพราะสูตรลับซับซ้อนอะไรเลยครับ แต่แก่นแท้ของความสำเร็จของเขา มาจากหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ ซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วหลายสิบปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแนวคิดหลักๆ ที่ทำให้บัฟเฟตต์เป็นตำนานกันครับ บทเรียนแรกที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing ครับ บัฟเฟตต์ไม่ได้มองว่าตัวเองกำลังซื้อ หุ้น แต่เขามองว่ากำลังซื้อธุรกิจทั้งกิจการ เลยเขาจะสนใจที่มูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้น ว่ามันควรจะมีค่าเท่าไหร่กันแน่ ไม่ใช่แค่ดูราคาที่มันวิ่งขึ้นลงในตลาดหุ้นทุกวัน หลักการสำคัญคือ ต้องซื้อธุรกิจที่ดีในราคาที่ต่ำกว่า มูลค่าที่แท้จริงของมัน หรือที่เรียกว่ามีส่วนเผื่อ เพื่อความปลอดภัย margin of safety ครับ เหมือนเราซื้อของดีราคาถูกนั่นแหละครับ ถ้าเราประเมินแล้วว่าธุรกิจนี้จริง ๆ ควรมีค่า 100 บาท แต่ตลาดขายแค่ 60-70 บาท แบบนี้บัฟเฟตต์จะชอบมาก เพราะมันมีส่วนลดมีกันชน เผื่อไว้ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา ตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ สมัยที่บัฟเฟตต์เริ่มลงทุนใหม่ๆ เขาเคยซื้อหุ้นบริษัทสิ่งทอเบิร์กชัยแฮททาเวย์ซึ่งตอนนั้นราคาถูกมากๆ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ที่บริษัทมี แม้ว่าตอนหลังธุรกิจสิ่งทอจะไม่รุ่ง แต่การซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆ ก็ทำให้เขาไม่ขาดทุน และยังใช้บริษัทนี้เป็นฐานในการซื้อธุรกิจอื่น ๆ ต่อไปได้อีก นี่แหละครับ พลังของส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย บทเรียนที่ 2 คือ วงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ Circle of Competence บัฟเฟตต์ย้ำเสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกเรื่อง แต่คุณต้องรู้ว่าขอบเขตความเชี่ยวชาญของคุณอยู่ตรงไหน พูดง่ายๆ ก็คือ ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเท่านั้นครับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าธุรกิจนั้นทำเงินยังไง มีความได้เปรียบอะไร คู่แข่งเป็นใครอนาคตจะเป็นยังไง ก็อย่าไปลงทุนกับมันเด็ดขาด บัฟเฟตต์เองก็เคยพลาดที่จะลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี ดังๆ หลายตัวในช่วงแรก ๆ เพราะเขายอมรับว่าเขาไม่เข้าใจธุรกิจพวกนั้นดีพอ ซึ่งการรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรนี่แหละครับ คือความฉลาดที่สำคัญมากในการลงทุน มันช่วยป้องกันเราจากความผิดพลาดที่เกิดจากความมั่นใจเกินเหตุ หรือการตามกระแส โดยไม่มีความรู้ เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยาการลงทุนเลยนะครับ คนเรามักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป overconfidence คิดว่าตัวเองเก่งรู้ไปหมด หรือบางทีก็กลัวตกขบวน fear of missing out FOMO เห็นคนอื่นรวยจากหุ้นตัวนั้นตัวนี้ ก็รีบกระโดดเข้าไปซื้อ ตามทั้งๆที่ไม่เข้าใจธุรกิจเลย สุดท้ายก็อาจจะเจ็บตัวได้การมีวินัยอยู่ แต่ในวงกลมความเชี่ยวชาญของตัวเองจึงสำคัญมากครับ บทเรียนที่ 3 ที่ทรงพลังมาก ๆ คือ มองการไกลและอดทน บัฟเฟตต์เคยบอกว่าระยะเวลาการถือครองหุ้นที่เราชอบที่สุด คือตลอดไป เขาไม่ได้สนใจการเก็งกำไรระยะสั้นเลยครับ แต่เขาสนใจพลังของการทบต้น compounding ในระยะยาว ลองนึกภาพก้อนหิมะเล็ก ๆ ที่กลิ้งลงมาจากภูเขาสิครับ ยิ่งกลิ้งไปนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเก็บหิมะเพิ่มขึ้น และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การลงทุนก็เหมือนกันครับ ถ้าเราลงทุนในธุรกิจที่ดีเยี่ยม แล้วปล่อยให้เงินทำงานทบต้นไปเรื่อยๆ เป็น10ปี ผลตอบแทนมันจะมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวอย่างคลาสสิกก็คือ การลงทุนในโคคาโคล่าหรือ See's Candies ของบัฟเฟตต์ครับ เขาซื้อและถือหุ้นเหล่านี้มานานหลายสิบปี เพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของแบรนด์ และความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจในระยะยาว เขาไม่เคยหวั่นไหวกับข่าวร้ายระยะสั้น หรือความผันผวนของตลาดเลย ซึ่งการอดทนรอคอยผลตอบแทนระยะยาวได้แบบนี้ มันขัดกับธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับ ที่มักจะอยากได้อะไรเร็วๆ instant gratification และทนเห็นเงินตัวเอง นิ่ง ๆ หรือลดลงชั่วคราวไม่ค่อยได้ นี่ก็เป็นอีกจุดที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมทางการเงินครับ คนที่ประสบความสำเร็จแบบบัฟเฟตต์ต้องมีวินัยและความอดทนสูงมาก บทเรียนสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน คือ อารมณ์สำคัญกว่าสติปัญญา บัฟเฟตต์เชื่อว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ คือกุญแจสำคัญที่สุดในการลงทุน ไม่ใช่ว่าต้องฉลาดเป็นกรด หรือมี IQ สูงลิ่ว เขาเปรียบเทียบตลาดหุ้นเหมือนกับ Mr. Market ซึ่งเป็นเหมือนหุ้นส่วนของเราที่อารมณ์แปรปรวนสุดๆ บางวัน Mr. Market ก็อารมณ์ดีๆ เสนอซื้อหุ้นจากเราในราคาสูงลิ่ว บางวันก็ซึมเศร้าสุดขีด อยากจะขายหุ้นทิ้งในราคาถูกๆ หน้าที่ของเราคือ อย่าไปคล้อยตามอารมณ์ของ Mr. Market เด็ดขาด เราต้องใช้ประโยชน์จากความผิดปกติทางอารมณ์ของเขาครับ ตอนที่เขากลัวสุดๆ จนยอมขายของดีราคาถูก นั่นคือโอกาสทองของเราที่จะเข้าไปซื้อ แต่ตอนที่เขาโลภสุดๆ จนให้ราคาสูงเกินจริง เราก็อาจจะพิจารณาขาย หรืออย่างน้อยก็ไม่ซื้อตามเด็ดขาด การไม่ตื่นตระหนกไปกับฝูงชน herd mentality ตอนตลาดลงหนักๆ และการไม่โลภจนหน้ามืดตามัวตอนตลาดขึ้นเยอะๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่แยกนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จออกจากคนส่วนใหญ่ บัฟเฟตต์บอกว่าจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ และจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว มันคือการคิดและทำสวนทางกับอารมณ์ของตลาดนั่นเองครับ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือ ตอนวิกฤตการณ์น้ำมันสลัด Salad Oil Scandal ในปี 1963 ครับ ตอนนั้นบริษัทอเมริกันเอ็กซ์เพรสเจอปัญหาใหญ่ เพราะโดนหลอกเรื่องสต็อกน้ำมันสลัดทำให้ราคาหุ้นดิ่งเหว คนส่วนใหญ่ตื่นกลัวและเทขายหุ้นทิ้ง แต่บัฟเฟตต์กลับมองเห็นโอกาสเขาไปสำรวจตามร้านค้าและร้านอาหาร พบว่าคนยังคงใช้บัตรและเช็คเดินทางของอเมริกันเอ็กซ์เพรสกันตามปกติ ธุรกิจหลักยังแข็งแกร่ง เขาจึงสวนกระแสเข้าไปซื้อหุ้นตอนที่ราคามันถูกมากๆ สุดท้ายเมื่อเรื่องฉาวคลี่คลาย หุ้นก็ดีดกลับมาทำให้เขาได้กำไรมหาศาล นี่คือตัวอย่างของการใช้ความมีเหตุผลและความกล้า สวนทางกับอารมณ์กลัวของตลาดครับ สรุปแล้วบทเรียนจาก Warren Buffett ที่เราพอจะถอดออกมาได้ก็คือ 1. ลงทุนในธุรกิจที่ดีเยี่ยมที่คุณเข้าใจ 2. ซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมาก มาก 3. มองไปที่ระยะยาวและอดทนรอ ให้พลังของการทบต้นทำงาน และ 4 สำคัญที่สุดคือ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อย่าให้ความกลัวและความโลภมาครอบงำการตัดสินใจ หลักการเหล่านี้ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่การนำไปปฏิบัติจริง ต้องอาศัยวินัย ความอดทน และการควบคุมอารมณ์อย่างสูงเลยทีเดียวครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้คุณผู้ฟังลองนำไปคิดต่อดูนะครับว่า จากบทเรียนทั้งหมดของ Warren Buffett ที่เราคุยกันในวันนี้ มีบทเรียนไหนที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด และคุณจะลองนำไปปรับใช้กับการตัดสินใจทางการเงิน หรือแม้แต่กับชีวิตด้านอื่น ๆ ของคุณเองได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ก่อนก็ได้ครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะครับ หากคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ